นี่ ฮะ
บู
บ่ฮู้ อ๋อ
โดย
ไปสามเพิ่นเฮ็ดแต่เพื่อนแหละเนาะเอาอีหล่าซื้อตัวนี้ก่อนนะ เพราะว่าสิเข้าแล้ว
อ๋อมันยังจักโลนี่บ่บุญ
ฮะ อันนี้สิบห้าโลนี่
อ๋อ
เพราะว่าเอาทั้งเอ่อพ่อลุงเพิ่นว่า อ่าบัดส่งงบมาหาร้อยมามอบให้แล้ว
พ อลี่ชื่อให้
พอลี่ซื้อให้
โดย
โอ้ อ่าอ่า นี่พี่น้องเอ้ยเอาลี่ซื้อมา หาสิบสี่แผ่นบ่เมื่อกี้ลืมเลยสิบสี่หรือสิบแปดอู้ หามาหับข้าวน้ำเบ้าเนี่ย อึบอึบ
โอ้ย
นี่
สั้นเลยว่าหูจักว่าหูจักว่าเนาะ
โดย
แต่ละมือเฮ็ดหยังลูกแต่ละมือนี่
แต่ละมือหาละไม้คาย
หาละไม้ขาย
อืมยังมีอยู่บ่หน่อไม้กะ
หมดแล้วยามนี้
บ่มีแล้วตอนนี้ ทุ่มฝนตกนั่นมี
ยาม ยามเขาดำนามีเขาดำดำนาฝนตกเจอมีละไม
อืม ยกมือขึ้นเนาะแล้วก็ขอบบุญขอบคุณทั้งพอลุงอยู่ทั้ง ฝั่งไทยเนาะ
โดย
ที่บันซื้อมีกับข้าวมาให้เจ้าเด้อ
โดย
อ๋อโธ่ ลมจะดิพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเบิ่งซอยบาบุญแน่ อีเสียงบาบุญอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ่อพบเจอกันอีกแล้วกับบาบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อเอาพบพ่อกันตอนบ่ายๆพี่น้องเนาะ พร้อมลมพร้อมแดดมาพร้อมกันเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กะยังอยู่บ้านวังคูนอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อยังบ่ทันออกไปทางใดมื้อนี้ก็ได้เนาะอ่ากะยัง อ่าแต่ละครอบครัวก็ยังทะละทั่วทะละทะละเทิงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็มีหลายครอบครัวอยู่บ่บุญกันเนาะต้อง อ่าไปเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ อ่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยบุญกะ สิไปหาน้องมีบ่ พี่น้องเอ้ย ที่ว่าครอบครัวที่ว่าทางโอลี่เพิ่นทายลงว่าขาดสังกะสีตอนนี้หั้นนะพี่น้องเนาะ ก็มีทางพ่อลุงเนาะจากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยอ่าอยากให้มาบุญนี่มา อ่าสมทบเนาะพี่น้องเอ้ยพอดีทางบอลี่ก็ว่าพอแล้วเนาะพอดีมีทางผู้ใหญ่เพิ่นได้สมทบ เพิ่มเติมเข้ามาแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็พอดีมื้อนี้มาบุญก็ อ่าซื้อเป็นพวกข้าวสารเนาะ ข้าวสารกับหมี่พี่น้องเอ้ย อ่า เป็นอ่าน้ำจิตน้ำใจเนาะของพ่อลุงจากฝั่งไทยจากสดซอยครอบครัวน้องเพิ่นเนาะ ฮะจังได๋ก็ ไป มอบข้าวสารกับหมี่ให้เพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ย ฝุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะโดย ไปพี่น้องเอ้ย โอ้ยสมังแดดทั้งร่มในบาทนี่เนาะ กรุ๊ปก็มีอันเดียวบ่เบาลีนี่ก็ได้
ฮะ โดยมีอันเดียวนี่แหละกรุ๊ปประจำรถ
มีอันเดียวบ่ โอ้กรุ๊ปประจำรถ
โดยสบายดี
อืมสบายดีทั้งเบาลี
พี่น้องเอ้ย โดยโดย
โดย เป็นยังไงเนาะ เรียบร้อยเบิดระบอกเก็บงานเก็บการ
ก็ยังอยู่ยังอยู่
ยัง ยังอยู่ได้เนาะ
ยังอยู่
เท่าบ่เท่าเมื่อเท่าค่ำนะพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
อุกใจแต่มันล่มนี่แล้วขอยขี้ฝุ่นก็
แม่นย่านแต่บ่ได้ยินเสียงข่อยแล้วบ่ลีเอ้ย
มันเป็นดาว
ลมพัดโอกโอกเลยเนาะ พี่น้องก็โอ้ยได้ยินเสียงลมเด้บาบุญเอ้ย
ลมแห้ง
แม่น
เนาะ
อืม สองกับสองเคยพี่น้องเอ้ยหลังจากเสร็จงานดงงานดองเรียบร้อย อ่าขึ้นมาทางเหนือพี่เนาะ
เข้าสู่ประตู
อ่า คุมตากันยังทะทะเซาดำซ้ำ
ยังแด่ยังดำอยู่
ฮะ ทางแหลมดำอยู่พี่น้องเอ้ย
ซีอยู่
<laughs> เออเนาะใช้บอลี่เนาะที่ว่า
โดย
อ่าเห็นคลิปจะลงว่า ต้องการสังกะสีด่วนนะนะครอบครัวใดเนาะ
อ๋อนี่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 เห็นหลังนะ น้องเมย์น้องเมย์
อ๋อนาเฮือนชาวผู้ไทยนะบ่
อ่าแม่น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 
อ๋อ
ตอนนั้นแหละ
โดยโดยใช้ได้ครบเบิดแล้วบ่
เขาชื่อมาแล้ว
ซื้อมาแล้วเนาะ
แต่ฮู้ว่าครบหรือบ่ได้เขาชื่อมาสิบสิบสี่แผ่น
อ๋อหลังคาเฮือนเล่านะบ่
ค่อย แม่น
โอ้น่าจะพออยู่เพราะว่าเนาะ
อ่าสิบสี่แผ่น
โดยโดยโดย
แปดฟุต
อืม
สี่แผ่นซื้อมา
โดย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 
อืม
อ่ะพอดีกะกระบุญกะ ซื้ออย่างอื่นมาแล้วเนาะ
อ
กะทาง เอฟ ซี เพิ่นืกะพอลุงเพิ่นว่าโอ้ยบ่บุญเห็นทั้งช่องเบาลี่เพิ่นว่าคือจะ
ม
อ่าสังกะสียังบ่พอเพิ่นอยากอยากสมทบหั่นนะแต่ว่าบ่บุญถามทางเบาลี่แล้วพี่น้องก็ว่าเพิ่นว่าพอแล้วเนาะ
อืม โดยโดยเพราะ
อ่าก็เลยสิ
บ่ฮู้ว่าพ่อหรือบ่ได้ไปเฮือนครัวเฮือนเคลียร์เราอีกอะนะ
อืมแต่ว่าเอาเอาที่
น่ะบ่ได้ซื้อมาประมาณการมาชื่อว่าน่าสิพอแต่ว่าคือถ้ารวมเฮือนครัวนี่บ่พอ
โดย อื
แต่ให้เพิ่นเฮ็ดมาก่อน
ม ให้มันเฮ็ดมันก่อนเนาะทีละขั้นตอนเนาะ
โดย โดย
อ่าก็บ่เป็นหยังพี่น้องก็บ่พอก็ยังว่ากันใหม่เนาะ
จังว่ากัน
แต่ว่าข้าวสารมันก็ยังบ่มีได้เนาะ
มีมีก็ที่ทีมงานเอาให้ตอนนั้นแหละ
อืมแต่พุ่นเนาะ
แม่นเหลือข้าวเจ้าเห็นมันน้องคุณมาให้เบิ่งอยู่
อืม โดยโดย
เหลือเหลือเล็กน้อยนี่แหละ
อืม ก็หลักๆก็คือข้าวคือข้าวอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ
ข้าวน้ำ
ข้าวสารนี่มันคือว่าหลักๆเลยแหละเนาะในแต่ละครอบครัวนี่อยู่ในบ้านเนี่ยเนาะ
นี่
แม่น
ข้าวน้ำที่อยู่พอพอมันดีแน่นะ
อืม
ปากกระจาดดีๆแน่ เราเห็นทีละหนาวจ้ำน่ะ
โดย เนาะอ๋อโธ่
แม่น
ใช้น้องคนอยู่เฮือนอยู่บ่โอลี
นี่ๆๆอยู่นี่พอดีเห็น
ใช้
มานี่ล่ะ
เอาพี่ละ
มานี่ล่ะ
โอ้ยอันนี้บ่น้องน้องมีน้องไม้น่ะ
เพิ่นชื่อน้องเมยน้องเมย
น้อง
ข่อยว่าน้องเมย์ซะห้องง่าย
น้องเมยบ่
เมยนางเมยนางเมยมันห้องยากโพดสบายดีล่ะ
น้องเมยสบายดีล่ะ
เอ
เออ
อ เจ้าชื่อนางหยังเจ้าน่ะ
ที่นางมืย
นางเมย
น้องเมย
โดย
เมยเมย
เอื้อยเจ้าเด้อซะ
นางเลย
นางลุย ข่อยว่าน้องเมย์ซะ
โอ้ต้องใส่เสียงสูงได้พี่น้องน้องเมยน้องเลย
แม่ เพราะว่าน้องอันนั้นน่ะเอาน้องรถซะน้องรถเมย์ซะข่อยว่า
อ่า ฮะ <laughs> โอ
เอาน้องง่าย้นี่
พี่น้องเอ้ยเนาะเออ
อันนี้แหละให้น้องคุณพามือเบิ่งเด้อเฮือนชานกะ
มึงเพื่อนซ่านมันบ่
แมน
พอบุญบาบุญก็ยังบ่เคยถ่ายจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
แมน
ยังบ่เคยสัมภาษณ์น้องเพิ่นจักเทื่อ
ข่อยถ่ายเรื่อยอยู่
แม่นบ่
แมนข่อยจะไปหาน้องอันนี้ก่อน
อืม อ๋อ
กูเพิ่นได้รถได้ล่างนี่ก่อนเป็นได้ไดหั่นนะ
ไอ้น่ะ
แต่ว่าอันชีลาดได้บ่จัก
ดีใจติ
ดีใจ
โอ้ยโศกสองสั้นแล้วก็เนาะ
อ้าวดีเลยเนาะ เออ
หลังจากได้น้ำแล้วบ่
บอกกับบาปน้องเพิ่น
อืม
แต่ว่าตูชันเด้
สั้นบ่
เออ
โอ้เอาบุญไปเบิ่งแล้วก่อนสั่งจักหน่อยก่อนซั่นน่ะพี่น้องเอ้ย เนาะ
เออ
ไปใส่นางมาเอาไอ้ข้าวสารกับมีน้ำรถบ่าวไปไปเฮือนเจ้าพาพาบ่าวมาเฮือนเด้อ
โอเค
อ่าโดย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 พี่น้องเอ้ย
ไปไปไป
มาบ่เสียง อ่าให้บ่เสียง <laughs> ยังไปเบิ่งก่อน
อ่าจับให้กล้องนะ
เอ้ามากล้วยไม่ใช่กันนี่ ไอ้ รักกล้วยไม่แต่บ่เสียงเนาะ
โดยบ่ได้อันนี้นะพี่น้องเอ้ย
มาเหนือย่ำได้ได้แต่มากล้วยย่ำนั่นบ่
อ่าได้แต่มากล้วยแล้วข่อยสิเมื่อฝากคนอยู่บ้านมันละ
เอกลักษณ์เนาะเราก็ต้องเนาะ
มันเป็นเอกลักษณ์ข่อยเด้ อันมารอบใดบ่ได้ซื้อกล้วยหนึ่งข่อย
บ่
หนักใจรถ
โอ้ยอีหลานี่ฮู้บ่ยังนี่
โอ้
ฮะ
โอ้
บ่ฮู้อ๋อ
โดย
อาสามเมื่อกี้กันเพื่อนกันเนาะน้องอีหลาซื้อตัวนี้ก่อนเด้อ ว่าสิเข้าแล้ว
อ๋อมันยังจักโลนี่บ่บุญ
ฮะ อันนี้สิบห้าโลนี่
อ๋อโถ่
เพราะว่าเอาทั้งอ่าพ่อลุงเพิ่นว่า อ่าบัดส่งงบมาห้าร้อยเนาะเพิ่นก็ที่ได้ไปส่งอ่าซื้อสังกะสีแต่ว่าสังกะสีทางหมอลี่มาพอแล้วพี่น้องเอ้ยผมก็ซื้อบอกเพิ่นว่าซื้อข้าวนะว่าบ่ซื้อข้าวเด้อเพิ่นว่า โดดได้แต่ลูกเพิ่นว่าซื้อข้าวก็มีนะเนาะ
อืม
แต่ขนมก็บ่อยากให้เพิ่นกินหลายอย่าเป็นหวัดพี่น้องเอ้ยเนาะผมเอาซื้อเงินส่วนนั้นน่ะมาซื้อตัวนี้แทนเนาะ
เอาเอาในอยู่นี่กินเนาะ
โดยโดยโดยมาเสาเที่ยงนะบุญ้อ่า
โอ โดยโดยใช่
เอ่อ เดี๋ยว
ยังนะเจ้าเฮ็ดยังนะเจ้าเฮ็ดยังนะ
เดี๋ยวบุญ ฮะ
<laughs>
ว่าสิเอ่อผ้าให้น้องคนผ้ามาเฮือนน่ะนะเดี๋ยวข่อยให้ผ้าน้องเองก็ได้
อ๋อซั่นบ่ซะ
โดยโดยโดย
โอ้ยเนาะ
โดยจะได้ขอบใจบ่เสียเด้อถ้าข่อยก่อนเนาะอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
โดย สบายเด้ อสบายดีเนาะ ไปข่อยก็สิเข้าไปหาเพิ่นก่อน
ไปไปยินดีน้ำยินดีน้ำน้องผู้โชคดีเด้อ
อ่าผู้โชคดีก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะ
ผู้โชคดีรถจักรพี่น้องเนาะ
รู้จักในหมู่บ้านวังคูน
โดยไปใส่น้องเมย
เมื่อยเดินทาง
มาเฮือนไปเมื่อมาเฮือนน้องเมย ไปเด้อบ่เสียงเด้อไปไปไปใช้ทางลัดอยู่ใช่ล่ะเอื้อยเจ้าอยู่อยู่บ่
โดย
ใช้เอื้อยเจ้านะ
อยู่เฮือน
อยู่เฮือนบ่
โดย
อืม ไปสักเมื่อเฮือนก่อนพี่น้องเลย อ่า ปึ๊บปึ๊บ กินข้าวกินน้ำหรอมานะ
กินแล้ว
อืมกินข้าวกับหยัง
กินกับบอลี่ให้ อาหาร
ให้อาหาร
โดย
อาหารหยัง
วูกัน
บ่ฮู้คือกันมีแต่กินอย่างเดียวบ่
โดย โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ย โดย ไปไปผู้ทางประตูนจอน้ำกันยังบ่แล้วอยู่ อ่าใช้เฮือนเจ้าน่ะ
พูดกันนั่น
อืมไปไปไป เนาะพี่น้องเอ้ย อืมอันนี้บ่เฮือนน่ะ
โดย
โอ้ ผู้พักกันพิงไพ่อยู่นี่เนาะ หนาวบ่นี่
นาว
โดยสบายดี
สบายดีเด้อ โอ้อันนี้บ่เอื้อยเจ้าน่ะ
โดย
น้องเมยบ่นี่
นางเลย
น้องเลื่อย
โดย
นั่งรถ
น้องรถ
โดย
บอลี่ตามให้
บอลี่ตั้งไห้ซื้อนาง
โดย
โดย
นางรถ
โดย
แลนผู้นี้รถจะนะ
แม่นางแม่
น้องมีน้องรถ
โดย
น้องรถมี
โดย
โอ้ยบอลี่กันเนาะตั้งชื่อให้เลยบาทนี่ อ๋อโดยพากันพิงไพ่นี่พี่น้องไอ้ตอนนี้มัน อ่าบ่ายสองโมงนะพี่น้องไหนแต่ว่าชาวบ้านเพิ่นเนาะพิงไพ่
โดย
มันลมหนาวบ่
โดย
โอ้ยแข้งแตกไปแล้วนี่พี่น้องไอ้เนาะ
นั่น
โดยโดยไปซะพาเบาขึ้นเทิงเฮือนก่อนมันนี่เบานักได้บาทนี่ข้าวสารเนาะ
โดย
ไปไปขึ้นเทิงไป เออโอ้อยู่นี่เนาะเดี๋ยวสังกะสีพี่น้องเอ้ยพอดีเพิ่นเอามอบให้แล้ว
ที่บาลีชื่อให้
พอดีซื้อให้
โดย
โอ้ อ่าอ่า นี่พี่น้องเอ้ยเอาลีคือว่า อ่าสิบสี่แผ่นบ่เมื่อกี้ลืมเลยสิบสี่หรือสิบแปดโอ้ อามาหับเข่าน้ำเบ้าเนี่ย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอ้ย พี่น้องเอ้ยนัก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 โอ้โธ่ โอ้รังใดพี่น้องอ้าวยังพอบัง อันนี้ซื้อบ่นี่ห้องนอนบ่ลูกนี่นะ
โดย
โอ้ <laughs> พี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้บอกกับข้าวเจ้าไหนยังนี่นะ
โดยบ่มีอาหารกิน
มีแต่ละเอาบอลี่ชื่อให้
อันนี้บ่
โดย
โดยเขากินนี่
เนี่ยมะเขือบ่
โดยบอลี่ให้
เอาเลี้ยวให้
โดย
เออกินเรียบร้อยแล้ว
โดย
อิ่มอยู่บ่
อิ่มอยู่
อิ่ม
อืมพากันกินสองคนนี่บ่
แม่
โดย
แม่เจ้าอยู่ใช้สะ
แม่เฮากะแม่เฮากับเจนองนั่นแหละ
ปิ้งนัว ปิ้งนัวปิ้งนัวเกลือ
อ๋อ
บ่มีหมด
เกลือมีมีถุงนึงเกลือ
มีแต่บ่มีมักเผ็ดกับปิ้งนัวบ่มี
มักเพชรไปนัวบ่มี
โดย
ตอนนี้หาได้
โดย
โดย
เออ เอาบุญก็ซื้อแต่ ข้าวสารก็มีเนาะ
โดย
มาให้เพิ่นอันนี้มีเด้อนางเด้อที่ว่าบ่าวถามเจ้าว่าบ่ฮู้นะ
โดย
มีเด้อ
โดย
เคยกินอยู่บ่มีนี่
บ่เคย
บ่เคยบ่
โดย
โดย
เออเอาทีมงานมามาแต่ละเทื่อน่ะบ่ให้มีจะบ่ซะบ่มีมีบ่
มีอันนั้นมีสีเขียว
มีสีเขียวน่ะเคยกินอยู่
โดย
แต่มีสีนี่บ่เคยกิน
บ่เคย
โดย
อาก็
กินมี่ แซ่บมีสิเน
บ่
โดย
<laughs> บ่เคยกินนักแซ่บ
มี โดยมีสีเขียวกัน มันอันนั้นบ่แซ่บ
อ่า
มีนี่ มีมีนี่เขาขายเขาชื่อสูบตรงนึงมันมีเขากินจะชื่อเบิ่ง
อืม โดย โอ ไผสินอนอยู่ในห้องนี่
เฮานี่
เจ้าบ่
น้องน้องเมฆก็นั่งรถ
โดย
น้องมีกับน้องรถ
โดย
โดย
อันนี้ซื้อของบอลี่ตั้งให้เนาะ
โดย
โดย
บัดซื้อแท้ๆเจ้าซื้อไว้ได้ไหน
นั่งมือนั่งเลย
นางมืย นางมืยกับนางเลย
นั่งเมย
โดย
กับนั่งเลย
โดย
พอใหม่บ้างฮะ
นางเลยนี่
นั่ง นั่งเลื่อย
โดย
นั่งเลื่อย
โดย
กับนั่งเมย
นั่ง นั่งเมย
โดย
อืมขอโทษขออภัยพี่น้องเลยเนาะต้องใส่เสียงสูงเนาะเสียงเจ้าเนาะ
โดย
อ่าส่วนบาบุญฮูเอ้ย <laughs> ส่วนบ่าวน่ะจะฮู้บ่าวอยู่บ่
บ่บุญ
<laughs> บาบุญบอกเมื่อกี้เนาะ
โดย
ฮักก็ฮู้บาบุญเมื่อกี้นี่บ่
โดย
อืมพอบาบุญมากกับบ่เคยแวะเจ้าเนาะ
โดย
บ่ได้แวะเจ้าพี่น้องไอ้วุ้นกะบ่เคยถ่ายแล้วใครว่าสัมภาษณ์
ดินอยู่กับบะมี่ดินอยู่
เบาลีแล้ว
ฮะ
บอลี่เสื้อให้บอลี่ดินนั่น
ซื้อให้ บลีบลีบันบลีกับไทยชาวไทยนั่นแหละ
บาวบิลลี่
โดยเบาบลี
บอบลี่
ซื้อให้นางลุย
อืม อืมบาวบิลลี่ซื้อดินให้แล้ว
โดย
โอ
แล้
้
เลยจะเอ็ดเอื้อน
วเบาลี เบาลีชื่อให้เฮาสังกะสี
เอ
บอลี่ชื่อให้ชังซี
อ
กลับ
ตะปู
โอ้
มาชาร์จชาร์จปู
สัตว์ปู
โดยกลับมาแตงโม
โดย
แตงโม
โดย
โดยมัชลีเท่านั้น
เออพี่น้องคักคักคักเออ
กับตะปู เท่านั้น
ดี
สั้นแหละว่าหูจักว่าหูจักว่าเนาะ
โดย
แต่ละมือเฮ็ดหยังลูกแต่ละมือนี่
แต่ละมือหาละไม้คาย
หาละไม้ขาย
อืมยังมีอยู่บ่หน่อไม้กะ
หมดแล้วยามนี้
บ่มีแล้วตอนนี้ ทุ่มฝนตกนั่นนี่
ยาม ยามเขาดำนามีเขาดำดำนาฝนตกเจอมีละไม
อืม อื
ขายตลอด
ม
ตูก็เอ่ยเอ่ยน้องเชิญเอ่ยนอนตูตูขายตลอด
โดย อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย
หาหาหาละไมชื่อเข้า
หาหน่อไม้ซื้อข้าว
โดย
เอ่อซุมื้อนี่ข้าวยังกินหลายอยู่บ่ยังยังหลายอยู่บ่ข้าว
กินข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าบ่
ข้าวลายโดย
โดยพอกินอยู่
เบา
ข้าวเจ้านี่กินแนวใดข้าวเจ้านี่เฮ็ดได้ไดกิน นึ่งบ่
โดย
โดย
เอานะข้าวเจ้านึ่งได้ใช่บ่
ไม่ได้
เขาแกล้ง
ฮะ
เขาแกล้ง
แกงเอาบ่ต้มเนาะ
โดย โดย
ต้มบ่แกงบ่เผ็ด
<laughs> โอ้ยนึ่งก็บ่สุกแล้วข้าวเจ้าเนาะบ่คือข้าวเหนียวได้
โดย
อ่าโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยพี่รถถีบไผซะนี่
ลัทธิบอลี่
ที่บอลี่มันเทแล้วบ่มีชิโช
มันโชคาด
โชขาด
รถถีบบาบิลลี่
โดย
เออเพราะว่าเพราะว่าบาลี่บาลี่กับ
ขาดชื่อให้นะ ชื่อให้
บาลี่สายบุญเนาะ
โดย
คนละมีสองไหนเนาะบาบิลลี่เนาะ
เบาบลีเชื่อ
บอเบลลี่
เบาบลีจอดรถบันนันนะ
โดย
แล้วชื่อให้นางลุย
อืม
มันไม่ได้ซื้อ
<laughs> บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
เขาแต่ครูไม่ได้สอน
อืม ครูบ่ได้สอน
โดย
อ้าวคือว่าครูบ่สอน
ครูสอนในบ้านให้ยืงแล้ว
อ๋ออยู่บ้านเจ้ามีครูสอนบ่
โดย
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย
บ่มีอาหารกินกินกับมันนั่นน่ะ
กินกับบริไฮนั่นแหละ
<laughs> อ่ามื้อแรกนี่บ่าวบุญสาละวันเด้อเอาหมี่มาให้
โดย
อ่าให้เจ้าต้มกิน
โดย
อ่ากับ
แกง
อืมแกงกินเนาะ
โดย
กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่บ่าวบุญซื้อมาให้สิบห้าโล
โดย
เนาะ กะบ่แม่นเงินของบ่าวบุญดอกเด้อ
โดย
เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทย อยู่ประเทศไทยเด้อ
โดยขอบใจ จะดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวย
อ่า โดย
เดินทางปลอดภัย
อืมโดยโดยโดยก็มีแต่ ให้น้อง
น้องเมย์
มี น้องรถ
โดย
นะเอิ้นง่ายๆซะพี่น้องเอ้ยเนาะเอิ้นน้องเมยน้องเลยเนี่ยมัน เอิ้นบ่อยากเป็นเนาะ
โดย
ขอโทษขออภัย ให้น้องมีน้องรถนี่ นบมือขึ้นเนาะแล้วก็ขอบบุญขอบคุณทั้งพ่อลุงอยู่ทั้ง ฝั่งไทยเนาะ
โดย
ที่เพิ่นซื้อมีกับข้าวมาให้เจ้าเด้อ
โดย
ขอบบุญขอบคุณอวยพรอวยชัยเพิ่นแน่เป็นอยู่บ่
โดย
โดย
ขอบใจเด้อคนประเทศ ขอบุญให้ร่ำให้รวยเดินทางปลอดภัยเด้อ
อันจะดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวย
โดย
สุขภาพแข็งแรงเด้อสาธุ
โด ย พ่อลุงอยู่ทางประเทศไทย
พอลุงเพชรพระไทย
ขอลุงประเทศไทยเด้อ
พ่อลุงพ่อ
ขอ
พอลุงเพชร
พอลุง
อืม
พระไทย
พอลุงเทศไทยเด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อบ่าวเอ้ย
โดย <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะอ่า ขอบคุญขอบคุณขอบใจเพิ่นเนาะที่เพิ่นเบิ่งคลิปเจ้าอยู่ใน
โดย
โทรทัศน์นี่แหละเพิ่นเห็นเจ้าถ่ายบ่าวบุญถ่ายบ่าวลีถ่ายเพิ่นก็นั่งเบิ่งเจ้าอยู่ทาง อยู่ประเทศไทย
โดย
เจ้ารู้จักประเทศไทยอยู่บ่
บ่เคย
บ่บ่เคยไป
อืม
และบ่
ภาษาไทยเจ้าว่าเป็นบ่
บ่เคย
บ่เคย และบ่มีปิโนกับอันนั้นมักเพชรบ่มี
อ่า
มีเงินซื้อมักเพชรกับเกอะอันนั้นมักเพชร
โดย
กับปิโนบ่มี เงินซื้อ
ให้ เอฟ ซี ติดติดตามเด้อ บันเบาบุญเด้อให้ติดตามเด้อกดแชร์กดไลค์เด้อเบาเอ้ย
กดไลค์กดแชร์ไผ
กดกดไลค์แชร์เบา
โอ้ฝากช่องให้บ่าวบุญสาละวันอีก โอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณเลยล่ะ
กดไลค์กดแชร์หลายๆเด้อเบาเอ้ย
โดยสาธุเนาะฝาก เอฟ ซี พี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย
อ่าน้องมีน้องรถ หรือว่าน้องเมยน้องเลยเนาะ
โดย
อ่า อ๋อนี่ทางลงก็มีเนาะลงนี่ก็ได้บ่
บ่
<laughs> อันนี้บอลชมวิวบ่
โดย
บอลเบิ่งคนเบิ่งคนยางคนยางมาเนาะ
โดย
อ่าพี่น้อง ขออนุญาตถามอีกวันหนึ่งว่าบุญกับมอจะถามพ่อแม่เจ้าเด้ซะ พ่อจะอยู่บ่
บ่อยู่
บ่อยู่
พ่อไปไส
ไปรับจ้าง
พอไปแท้ ไป
หืม
รับจ้าง
รับจ้าง
ไปรับจ้าง
โดย
ไปรับจ้างเฮ็ดเวียกไม่บิ๊กนะบ่
โดย
เออ โดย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  แต่ละมื้อเพิ่นก็มาหาเจ้าอยู่บ่
ห้าห้า
หาเทหนึ่ง
มา
อืม
มาที่หนึ่ง
เทื่อหนึ่งไปตัดไม้เอ็ดเฮือน
อืม โดยโดยโดย <laughs> อ่าดินก็มีแล้วเนาะ
โดย
ยังบ่ได้หยังบาดนี่
แต่ตะปู
ตะปู
ตะปูใหญ่ๆเบาเอ้ย
ปูใหญ่ๆต่อเฮือน
ตะปูแบบนี้อ่ะนี่แบบนี้
ใจตะปูแบบนี้
ต่อนี่ โดยตะปูแบบนี้ได้แล้ว
เอามาให้ เอามาให้หยังตะปูใหญ่น่ะ
โอลี่
ต่อเฮือนเออ
ต่อ ชาวเฮือน
ใช้เฮือนเจ้าอยู่ไส
เฮือนเฮา
แล้วเจ้าสิมา ตอกเฮือนอยู่นี่บ่
บ่เฮาเว้า ต่อ กันชาวเฮือนชาวเฮือนต่อกันชาวเฮือน
ตอกเสาเฮือน
โดย
โดย
อ่าเสียเสียเฮือนใหม่ใช่บ่
โดย
โดย
เฮือน
เออ
เฮาอยู่ดินนี่ดินดินเขา
อืม
มาอยู่ดินพุ่นอยู่กกมะกะทินพุ่น
ที่บ่าวเบลลี่ซื้อให้นะบ่
โดย
โดย
เออดินละแล้วยังบ่มีเฮือนเนาะ
โดย
ไม้มีละบ่
บ่มี
ไม่บ่มีบ่เอ้ย
เออ
เศร้ามันบ่มีน้องเอ้ย
เออ โดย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  <laughs> ก็ได้ยินบ่เสียงหยังตึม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 น่ะเสียงหยังฮู้บ่
เสียงกระเจาะน้ำ
เขาทางน้ำ
เขาเจาะน้ำ
โดย
เออ เจาะน้ำเฮือนชาวผู้ไทยเนาะ
โดย
เออ <laughs> เจ้าอยากได้คือเขาอยู่บ่
อยากได้ปื้อ
อยากได้ปื้อ
โดย
แปลว่าหยังอยากได้ปื้อ
เขาอยากได้เขาอยากได้ปื้อ
อยากได้ปื้อ
โดย
ปื้อนี่คือหยัง
เขาอยากได้แบบเขาปื้อเขาบอกแบบนี้
อยากได้คือเขา
โดย
เออ
แต่บ่มีเงิน
แต่บ่มีเงินเนาะ
โดย
อ่าซุมื้อนี่ไปตักน้ำอยู่พุ่นบ่มากินน่ะ
โดย
น้ำห้วยพุ่นบ่
ไปตัก
น้ำห้วย
โดยตักอยู่พุ่น
อืม โดยโดยโดยอ้าวสาพี่น้องนะฟังนำแล้วก็แปลไปนำเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาบุญกันนะเอาบุญฟังก็เข้าใจอยู่แต่ว่าเข้าใจเล็กน้อยเนาะ
โดย
อ่าอยากได้ปื้ออยากได้คือเขาเนาะ
โดย
เออ เอาสามีแต่บอกพ่อเจ้าแล้วจะหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หาเก็บเงินเก็บคำ
โดย
มาทางเจ้าเอาเด้อ
โดย
<laughs> บ่าวกับบุมีให้แล้วเรากับบ่าวบุญกับเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นหาแต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นอยากสดจากซอยเจ้าบ่าวบุญก็สิมาหาเจ้าอีกเด้อ
โดย
อ่ามื้อนี้ก็บ่าวบุญมาเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยเด้อ
โดย
ซื้อข้าวสารมาให้เจ้ากินเนาะแล้วก็ก็มีเนาะ
โดย โดย
เอ่อดีใจนะเวลาพวกเจ้าได้ดินตอนตอนหญ้านะเด้อ
โดย
เอ่อต่อไปนี้ก็ บ่ต้องย่านว่าเพิ่นไล่หนี้แล้ว
โดย
มีดินของตัวเองแล้วเนาะ
โดย
มีแต่ว่าให้ทั้งพ่อแม่เพิ่นเก็บเงินเก็บคำ หาเงินหาคำซอยกันล่ะเก็บออมมาล่ะเฮ็ดสร้างเฮือนสร้างศาลเด้อ
โดย
โอ้ยเอาจากนั้นก็สู้ๆนะนางเด้อ
โดย
เป็นคนดีบ่ดื้อเด้อ
โดย
อ่าบ่เถียงความพ่อแม่เด้อ
เจ้า
เจ้าโดย <laughs> หาไปบ่าวไปก่อนเด้อเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
โดย
โดยไปก่อนโดย
ขอบใจเด้อ
ใจเด้อ
ให้ร่ำให้รวยเด้ออยู่ดี
อ่า
อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวย
โดย
ปลอดภัยเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อขอบใจ
โดยขอบใจสาธุเนาะ
สาธุ
โอเค ไปโอเคพี่น้องเอ้ยอุบลกาเนาะอ่าเสียดายขอจบคลิป <laughs> เพียงเสนิก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า อ่ามาส่งให้เพิ่นละเด้อทางพ่อลุงเด้ออยู่ทางฝั่งไทยเนาะที่ฝากฝากเงินมามาบุญอ่าเอาเป็นสะพานบุญให้เนาะมากะมาฮอดมาถึงเฮือนซานน้อง อ่าน้องเมยน้องเลยเนาะพี่น้องเอ้ยหรือว่าเบาอ่าเบาลี่ตั้งชื่อเพิ่นให้กาน้องมีน้องรถพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็แม่นเฮือนซานของเพิ่นพี่น้องโอ้ยโทษพี่น้องเอ้ยเนาะ ลมมาเนี่ยกับป้าโทษพนอนนอนคดกันหมวยเว้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบดสุขูสุคนสิใคร เข้ามารับชมและติดตามตลอดมาเด้อพ่อแม่พี่น้องบดสุขูสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า <laughs> ดีมุกดีใจเห็นเพิ่น อ่าได้เห็นทีมงานของเฮามาแล้วก็เพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ละเฮือนแต่ละซ่านก็ อ่าได้รับได้ข่าวดีหรือว่าได้ของขวัญเนาะจากผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดยโดยไปจ้ะพี่น้องเอ้ยพบๆกันคลิปหน้าเด้อสิเข้าไปหาน้อง ตุนก่อนพี่น้องเอ้ยไปแสดงความยินดีน้องๆเพิ่นก่อนเนาะโดยพบๆกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อโดย